การสิ้นสุด อาณาจักรของโลกนี้จะกลายเป็นอาณาจักรของพระเจ้า แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะฟัง พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า หากฝ่าฝืนบัญญัติของเราเพียงข้อเดียว พวกเจ้าก็ละเมิดธรรมบัญญัติ หากละเลยบัญญัติของเรา พวกเจ้าก็ละเมิดธรรมบัญญัติ หากเปลี่ยนบัญญัติของเรา พวกเจ้าก็ดูหมิ่นพระวิญญาณ พวกเจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน พระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ความโกรธของเราได้ถูกปลุกขึ้นแล้ว และจะไม่ถูกระงับจนกว่าหอคอยสูงทุกแห่งจะถูกทำลายลง และกลายเป็นผงคี และจะไม่มีเมืองที่มีกำแพงเมืองใดคงอยู่ได้อีก ด้วยความไม่พอใจของเรา เราจะหันมือของเราไปที่พื้นโลก เราจะยื่นมือของเราต่อโลกและฟาดนก สัตว์เดรัจฉาน และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด ปลาทุกตัวในทะเลจะตาย แม้แต่สิ่งมีชีวิตในทะเลทุกตัวจะสูญสิ้น เมื่อเราตีผืนน้ำ เราจะไม่เปลี่ยนใจหรือหันหลังกลับจนกว่าหญ้าทุกต้นจะไหม้หมด และต้นไม้ทุกต้นจะถูกทำลายจนไม่มีใบหรือผลเหลืออยู่ ดูเถิด ความโกรธของเราจะไม่คลายไป การพิพากษาจะครอบงำ มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แผ่นดินจะถูกทิ้งร้างไปชั่วขณะ และจะถูกทำลายจนสิ้นซาก อาณาจักรของมนุษย์จะเหลือเพียงซากปรักหักพัง พระเจ้าตรัสไว้ ดังนั้น พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จงมารวมกัน ลูกหลานของมนุษย์ที่พินาศ ท่านทั้งหลายที่ถือหมายเลขแห่งชื่อของพระองค์ จงมารวมกันที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา จงเงยหน้าขึ้นมองเหล่าคนตายที่เดินได้ทุกคน และจงดูพระสิริของพระเจ้าที่ทรงกระทำในพระผู้ยิ่งใหญ่และเข้มแข็งของพระองค์ พระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งอิสราเอล จงเตรียมตัวที่จะพบกับจุดจบของเจ้า เจ้าจะถูกลบล้างถูกเผาผลาญโดยพระสิริของพระองค์ ถูกฟันจนแหลกสลายด้วยดาบแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ เพราะเจ้าถูกสาปแช่งในสายพระเนตรของเรา และจะไม่มีใครช่วยเจ้าได้ ร่างกายของเจ้าจะถูกเผาผลาญ ตาของเจ้าจะถูกกลืนหายไปในเบ้าตา ลิ้นของเจ้าจะถูกกลืนหายไปในปาก เนื้อของเจ้าจะถูกกลืนหายไปจากกระดูก เพราะนี่คือมรดกของคนชั่ว การบริโภคเนื้อหนัง ร่างกายและจิตวิญญาณ ต่อหน้าผู้ชอบธรรม ผู้จะกระทำให้สำเร็จ เมื่อนั้นทุกคนจะรู้ว่า พระบิดาและพระบุตรเป็นหนึ่งเดียวกัน ดูเถิด วันใหม่คือวันที่เจ็ด แม้กระทั่งหนึ่งพันปี อาณาจักรของโลกนี้ได้กลายเป็นอาณาจักรของพระเจ้า และพระแมสสิยาของพระองค์ และพระองค์จะครองราชย์ตลอดไปชั่วนิรันดร์ อาเมน